สวัสดีครับคนนะครับก็อยู่ผมแล้วนะครับเอกนะวันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมในส่วนของนี่ครับร้านค้าในจอนะครับแดงแรงฤทธิ์นะการันตี1 skin ใน299กับเลิกรับ2 skin เพียง99นะครับซ้ายกับขวาก็เปิดการสนใจจับใจใส่ได้ ก็ ช่องสุดท้ายก็ ถือว่าเดือดนะช่องสุดท้ายถือว่าเดือดใช้ได้เลยครับ ในส่วนกล่องนี้กล่อง99น่าสนใจมากนะ ก่อนเราจะไปรีวิว skin เตี่ยวนะครับแล้วก็ skin 69นะครับค่อนข้างดีนะ กับ99คูปองอันนี้น่าจะคุ้มสุดถ้าเราจะซื้อนั่นถ้าจะซื้อกล่องนี้แนะนำซื้อกล่องนี้นะครับ ถ้าไม่มี2 skin เนาะ ถ้าจะเลือก2 skin ก็แนะนำกล่อง99เลย เสียงผมอาจจะติดขัดเพราะผมป่วยนะครับไม่สบายจากคนในบ้านนั่นแหละ ก็ในส่วนของ Warrior Pass Season 46 ก็อย่าลืม จับจ่ายสอยได้ใครเป็นแฟนคลับ ทีรี่กับอลิสนะครับ ก็ในส่วนของ <laughs> สิ่งที่ว่าเติมคูปองต้นเดือนนะแล้วก็สนใจก็ นะอย่าลืมเติมนะครับ9คูปองนะ skin ที่เราจะอยู่ในส่วนของ Leisure Afternoon ผมไม่แน่ใจว่าผมออก
ดาบน้ำแข็ง จะช่วยข้าปกป้องอาณาจักรมังกร
Accept ถูกป่ะนะ แต่เดี๋ยวเราใช้บัตรเช่า7วันก่อนเดี๋ยวไปดูเกมไปเลยดีกว่าเดี๋ยวก็ดู ผมไม่ซีเรียสนะ โอเค
การได้เห็นอาณาจักรมังกรเจริญรุ่งเรืองทำให้ข้าตื้นตันใจความหนาวจะปกคลุม
You have defeated an enemy.
เดี๋ยวเราต้องออกรองเท้าต้านนะครับปัญหาคือ CC ฝั่งตรงข้ามนะ ลดคูลดาวช่างมันก่อน ค่อยๆเล่นได้ครับ เดี๋ยวเราขโมยบัฟหลังป้อมเล่น
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ใจเย็นเล่นนะครับ เพราะว่า
หิมะจะปกคลุมทุกๆสิ่ง
ผมจะ ปล่อยไอ้นั่นแหละ
รวมตัว
ไม่อยู่ ไปไหน
An ally has been defeated.
ผมบอกแล้วผมปล่อย
Dragon has been defeated.
รู้สึกเย็นดีจัง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พายุน้ำแข็งและหิมะ
ปล่อย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้เขาสู้กับพลัง ผมแบบตัน2
You have been defeated.
สวยอยู่นะ carry ได้ยิงฟรีก็ดีครับเมื่อกี้มาประมาณ3คนนะเฉลี่ยนะครับ เราจะไม่ตีเป็นเลขกลมๆ4คนนะครับเพราะว่า ผมมองไฮยาเตะไม่เห็นแต่แค่4คนแหละ ปล่อยเขา เล่นได้อยู่ตอนนี้
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นาตาย่าเก่งไหมก็ขึ้นรองเท้าลด cooldown ก็โอเคอยู่นะ ต้องรอดูภายในเกมอีกครับตอนนี้ก็ 0-1 นะ บอกแล้วผมของจริง
โจมตี
Slayer has been defeated.
ROE
ใครจะได้ขึ้นครองราชอาณาจักรมังกรเป็นคนต่อไปกันนะ Time for the ball. พายุหิมะ
หน้าสะบัด อาการของคน หน้าสะบัดไปไกลๆไป ไปไกลไป ผมไม่กันเขานะผมโกรธเขามากเลยไม่ใช่เพราะว่าคนเล่นนาตาย่าผิดนะครับ
An ally has been
ขอโทษ ด้วย
แต่เป็นที่เข
defeated.
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
า
มีความมืดซ่อนอยู่
ถอย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เยอะมากครับข้างล่าง สวยอยู่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
You have defeated an enemy.
เมื่อกี้3คนนะครับตีเลขกลมๆเนาะ พอเล่นได้อยู่ผมเรียน
ระวังพุ่มมานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
เดี๋ยวบอกเขานะครับเราซื้อล้างนะ เราต้องให้เมดอยู่มิดเลนเล่นคู่ออมครับ
เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือเล่มโปรดของข้า
ผมว่า ผมไหวอยู่ตอนนี้ ไหวอยู่แปลว่าไหวไหม เฮ้ยไหวอยู่ คือไอ้ buff ไฟ gem กับ water gem ที่มารวมกันอะ มันก็บวก damage ให้เพื่อนไง อะความเฟียน
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
An ally has been defeated.
ร้านน่าจะเข้ามาต่อยปะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมว่า
Enemy ultimate. Enemy double kill.
ตายซะ
Shut down.
จริงๆครับเมื่อกี้ผมแช่โดนก็เท่านั้นเพราะว่า
ปรับตัว และก้าวข้ามขีดจำกัด
มันเติมร่างบ่อยนะ
An ally has been defeated.
เกล็ดหิมะตระการตา
You have defeated an enemy.
ตัวละครที่มันยืนให้เราตีมันน้อยมาก น้อยจริงนะ
รวมตัว
พายุน้ำแข็ง
Ultimate.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
หรือเปล่า
An ally has been defeated.
นาตาย่าโทษนาย่าไหมครับเมื่อกี้นาตาย่าหมดแล้ว
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
skill พูดผิด
An enemy has been defeated.
ท้าย เหลือ2คนนะฝั่งตรงข้าม
Let the ball begin. พายุหิมะ
Nice assist.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Onslaught. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ถอย
Slayer has been defeated.
ถอย
รู้สึกเย็นดีจัง
เดี๋ยวเรามีนาคอสให้นาคอส split ได้นะครับ พยายามยืนคู่ mage กับ carry ไว้นะ เวลาเล่น late game นะครับ เราห้ามอคตินะ เวลาเล่น late game อันตรายนะ เรามีบูอยู่ตอนนี้
Dark Slayer ยังไม่เกิด
skill หนึ่งเราเช็คพุ่มได้ครับ เผื่อใครมาดูคลิปนี้นะ น่าหลายๆช่องก็น่าจะรีวิวไปแล้วล่ะ
ใครจะได้ขึ้นครองราชย์อาณาจักรมังกรเป็นคนต่อไปกันนะ
An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
An enemy has been defeated.
โคเขาเรื่อยๆ
เดี๋ยวจะให้ดู หนังสือเล่มโปรดของข้า
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ยับไป
ผมไม่จะตายนะ
Shut down. You have defeated an enemy.
ตาย
An ally has
ขอโทษด้วย ระวัง Dark Slayer ให้ที
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
อากุนี่ เบอร์ลิตอากุนี่ ป่าตรงข้ามเขาเดินไม่ออกก็เพราะว่าเขาออกไอ้นี่นะ ออกไอ้เรียกว่าอะไรนะ
การได้เห็นอาณาจักรมังกรเจริญพายุน้ำแข็งและหิมะ
เช็คไปเลยครับ บัฟกันหมดแล้ว ค่อยๆเช็คนะ
หิมะจะปกคลุมทุกๆสิ่ง หิมะ
You have been defeated. An enemy has been defeated. Ultimate.
เอาอีกเขาสวยครับ ถ้าเราโดนลาดดาก็หายอยู่นะสวยอยู่
ไม่อยากจะเชื่อ
ผมเลี้ยง carry มากับมือผม ทำไม carry ผมจะไม่เกิด นั่นน่ะสิ ปัญหา <laughs> สวยครับ
An enemy has been defeated.
ช่วยดู
อิลิน แอริน
เมื่อใด ที่น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง
Your team has destroyed a tower.
เมื่อนั้นเราจะได้พบกัน
ช่วยดู นาตา ยา
Your team has destroyed a tower.
สรุปมันชื่อนาตาย่าหรือนาตาเลีย <coughs> ผมขอโทษนะ ผมไม่ไหวจริง เจ็บคอหมดแล้ว นี่ลาดโซนอยู่ครับ ตีบ้างก็ได้นะ ไปรับไม่ทัน
ใครจะได้ขึ้นครองราชอาณาจักรมังกรเป็นคนต่อ
Team has destroyed
เราโซนหนักมาก เพื่อนยืนใกล้เราก็ได้ damage slow หนักมาก เดี๋ยวบอกเพื่อน
Skill item cooldown อยู่ ถอย
เวลาเจอหน้ามาลอดอะ ถ้าเราแบบบวกไม่สุดก็ไม่เป็นไรนะ
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง
แต่ถ้าเราบวกสุดก็อันตรายอยู่
มีความมืดซ่อนอยู่
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
Challenger มาละ เอา ไปเผลอกด Challenger
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
อันตรายแล้วครับ ไฟใหญ่จะเกิดแล้วนะ อีกนิดนึง
ป้อมเลน Dark ของเรา
Your tower has been
ถูกโจมตี
แค่ที่เรา
จะได้
destroyed.
โดน
ดูหนังสือเล่มโปรดของข้า
ช่วยดู
Holy Dragon has been defeated.
ดีมาก
รู้สึกเย็นดีจัง
ที่โดนมา
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Down. An enemy has been defeated.
ตัวชนเรามียีน่านะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะ ค่อยๆเล่นนะครับ ใจเย็นๆ ก็เดี๋ยวชิ้นต่อไปออก โซลิงก็ได้ แต่ถ้าจะเอาลด cooldown ก็
การได้เห็นอาณาจักรมังกรเจริญรุ่งเรือง
เอาลด cooldown สมบูรณ์ก็ไอ้นั่นก็ได้ครับ
ทำให้ข้าตื้นตันใจ
แต่อันนี้โซลิงก็มีนะ โซลิงก็มี
พายุน้ำแข็งและหิมะ
An ally has been
พายุหิมะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เช็ค เราคัดได้ดีนะครับ ตัวเรามันคัดโหดอยู่นะ
รีบไปกันป้อมก่อน
อยู่
พายุน้ำแข็งและหิมะ
ถอย
An enemy has been defeated.
พายุหิมะ
เดี๋ยวเราเอาบัฟหลังป้อมนะครับ เอามาฮิวมานานะ
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง มีความมืดซ่อนอยู่
พยายามโซนสูงไว้ครับ ให้เพื่อนเราเล่นได้ง่ายนะ
Your team has destroyed a tower.
รวมตัว
Enemy onslaught.
อ้าว มันรู้ได้ไงอ่ะ ยังงงเลย
Dark Slayer ยังไม่เกิด
หิมะ จะปกคลุมทุกๆสิ่ง
ถอย
มาสูงไปเล่นนาตาย่า เอออย่างนี้
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ถอย
รู้เรื่องไหม
การได้เห็นอาณาจักรมังกรเจริญรุ่งเรืองทำให้ข้าตื้นตันใจ
ถอย
ถอย
กดอีกครั้งเดียวเท่านั้น เดี๋ยวเราต้องออก ผมว่า ไหนๆก็ไหนๆละ
เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือเล่มโปรดของข้า
คอร์สการ์ดของเรา อยู่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
นาคอสเราเก็บให้นะ
An ally has been defeated.
นาคอสตาย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปัญหาของเราคือใครเหรอ
ช่วยด้วย
ปัญหาของเราคือ mage mid lane ไม่ใช่ตัวละครที่เอามาโซนหนักๆครับ ไม่ใช่
An ally has been defeated.
พวก
พายุหิมะ
Enemy double kill.
พวกที่แบบมันเอาไว้โซนหนักๆอ่ะ คุณเข้าใจปะ
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง มีความมืดซ่อนอยู่
An enemy has been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
<coughs> วาบไม่ได้
ฝากดูแลป้อมด้วย
อันตราย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หิมะ จะปกคลุมทุกๆสิ่ง
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
พายุน้ำแข็งและหิมะ
ก็น่าไหวนะ อยู่เห็นไหมเนี่ย โอ้อยู่นี่เห็นไหมไอ้หนูเอ้ย
ใครจะได้ขึ้นครองราชย์อาณาจักรมังกรเป็นคนต่อไปกันนะ
โจมตี Dark Slayer
ตียังไงอะ เห็นไหมเนี่ย
Enemy ultimate.
ทุกรอบ
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง
เราต้องโซนนะครับหนักมากนะ
ไม่อยากจะเชื่อ
เย็นดีจัง
หอย
ถอย
Enemy ultimate.
อันตราย แต่เราเคลียร์เวฟนี้เสร็จก็
พายุหิมะ
ถอยนะ
ถอย
อย่ารีบนะเย็นๆนะ เดี๋ยวฟอสการ์ดเราจะใกล้แล้ว
หิมะจะปกคลุมทุกๆสิ่ง
โอเค คอสสวย
Shut down.
รวมตัว
พายุน้ำแข็งและหิมะ หนาวจนขยับไม่ได้เลยเหรอ
หนาวจนขยับไม่
An enemy has been defeated.
ได้เลยเหรอ นี่ละ นี่ ไม่
การได้เห็นอาณาจักรมังกรเจริญ
ต้อง
รวมตัว
รุ่งเรืองทำให้ข้าตื้นตันใจ
ไม่รู้ล่ะก็ พยายาม เดินคู่เวฟไปนะครับ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
เป้าหมายของชีวิตคือการอยู่รอด
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
และปัจจุบันตอนนี้นาตาย่าก็ยังไม่ค่อยแรงนะเพราะว่า ตัวมันต้อง skill shot แม่นๆผมว่า แบบ ปึกปักปึกปักอะ มีโอกาสเลย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
แต่นาตาย่าไม่ค่อยเดินตามผมนะ หนาวอยู่ไหนล่ะ เขาอกกับเลือดนะ
Shut down. Enemy ultimate.
ผม แช่ เอาอีกได้ เพื่อนไม่ครบ ได้อยู่
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
มาหลอด แรงอยู่นะ
Double kill.
ยินตาย
ดีมาก
An ally has been defeated.
อ้าวอีเอา ก๊อตคนเดียวไม่ได้นะ จากเท่าที่เคยเล่นมา ยากหน่อย เช็คสิครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
แต่ถ้ามีมูลาดแก๊ง แทงให้ก็อีกเรื่องหนึ่งโอ้เขาไม่เอาซะด้วยเขาทำเวฟสูงมากนะสังเกตดีๆนะครับเวลาเล่นนะ
เป้าหมายของชีวิตคือการอยู่รอด
skill buff ฟ้าเรายังไม่เกิด รวมตัว
เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือเล่มโปรดของข้า
รวมตัว
นาคอส1-1กับ RE อ่ะ ทำจริง
An ally has been defeated.
โอเคตามนั้นแหละ
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง มีความมืดซ่อนอยู่ พายุน้ำแข็งและหิมะ มังกรฟ้ายับไปซะ
Shut down.
ตายซะ
An enemy has been defeated.
หิมะ เฉยๆยึดตายเลยก็ได้
Enemy ultimate.
พายุหิมะ
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
เอาบัฟไปแล้วมีประโยชน์ป่ะครับผมกำลังใส่อยู่ เอาไปก็ไม่มีประโยชน์อ่ะ เห็นไหม
ถอย ระวัง Dark Slayer ให้ที
การได้เห็นอาณาจักรมังกรเจริญรุ่งเรืองทำให้ข้าตื้นตันใจ
รวมตัว
ถ้าคิวช็อตจะไม่โดนเลย
เคลียร์ creep เลนมังกรที
จะตายอ่ะ <coughs> รวม
รวมตัว รวมตัว สุดยอด
เราพยายามยื้อไว้นะครับใจเย็นๆนะเวลาเล่น แล้วเกือบตายเลย พอไหมเนี่ย พออยู่
Shut down. Double kill.
นี่สิ
An enemy has been defeated.
รวมตัว
สลับไปสลับมาผม ของอย่างมัน เป็นโลมต้องสลับของเป็นนะ
ภายใต้
An enemy has been defeated.
ความ
An ally has been defeated.
ช็อตสุดท้ายก็ยังแช่โดนอยู่ดี แหม่เตี่ยวเซียนตัวนี้มันโหดจริงๆ ซวยตัวเองซะแล้ว <coughs> ขอโทษเรื่องเสียงไอครับ ผมไม่ไหวจริง เล่นน้ำแข็งใสและไอเป็นไอ้นี่เลยไม่ใช่ว่าโอ้ชีวิต จริงๆแล้วตอนนี้ผมปวดตาแบบปวดตามากแบบ เหมือนไข้ขึ้น น่าจะตอนนี้น่าจะ สัก อุณหภูมิไม่สูงหรอก เป็นไรทำเพื่อทุกคน ก็ MVP ต้องได้กับเรานะครับ
น้ำแข็งและหิมะ
ทั้ง MVP ผู้แพ้แล้วก็ MVP ผู้ชนะนะ MVP ผู้แพ้ผมรู้สึกเอาไปมิดนะMVP ผู้ชนะผมเอามา support นะครับคร่าวๆมานี้นะ ชิ้นสุดท้ายพยายามสลับนะครับ สลับพวก โอ๊กมาเล่น เดียเดมเอา boost damage ต้นเกม Frost Guard มาเล่นหรือ Amulet of Longevity ชื่อมันอาจจะยาวแต่ก็คือสร้อยรีเลือดนั่นแหละ จริงๆสลับ2อย่าง ถ้าเป็นเตี่ยวเซียนนะ ส่วนตัวผมมองว่าสำหรับ main sup นะ ถ้าสมมุติว่าอยากจะยืนให้เพื่อนจริงๆอ่ะ มันจะมีอีก2เคล็ดลับก็คือขาย staff ทิ้งไปออก Aegis ออก Shield of Loss ก็คือขึ้นของแท้งเลย แล้วพอแบบ late game ปุ๊บไปขึ้นของ sup ผู้ประเภทแบบ ไม่ก็ขายของ sup ทิ้งอ่ะ ต้องรอดูภายในเกมว่า offlane เราเป็นตัวอะไรครับ มันจะเล่นง่ายนะ อย่างตาเนี้ยเรามี ยีน่าค้ำไฟให้เรามี อย่างอีลินเปิด skill 1ให้เรานาคอส split push ให้ คร่าวๆมานี้นะ มันก็เลยดูเล่นง่ายครับ ส่วนนาย่าก็เล่นดีแล้ว ส่วนใหญ่นาตาย่ามันจะยืนไม่ค่อยได้ครับ ตัวละครมันแพ้ทั้งลาส แพ้ยันไฮยาเตะ แพ้ยันมาลอด เอาง่ายๆคือนาตาย่าแพ้ทุกตัวฝั่งตรงข้ามหมดเลยครับ นาตาย่าไม่ชอบมาก นาตาย่าชอบพวก จริงๆลัมเบอร์มันก็ชอบนะ มันกันซีซีได้ไง มันแบบ damage ชุดเดียวไม่ตาย พวก Earth Splitter ช่วงเนี้ย พวกเทนอย่างเงี้ย แบบเทน skill หมดแล้วแบบกด2ยัด แต่ก็โอเคอยู่ครับเขาออกตัดเลือดให้เรานะ ก็ถือว่าโอเคนะ แต่นี้ไม่ได้ออกตัดเลือดนะครับ support เนาะ
น้ำแข็งจะช่วยข้าปกป้องอาณาจักรมังกร
ก็เป็นบ้างในส่วน skin ที่มีชื่อว่า Last Way Afternoon นะครับ Last Way ผมไม่แน่ใจว่าผมออก correct grammar ผมได้นะครับ ใครเก่งภาษาอังกฤษก็มา correct grammar ผมได้นะ ใช่ เพราะตอนนี้ผมเบลอร์มาก ตอนนี้ปวดหัวมากง่ายๆก็คือเป็น skin จาก HOK แหละ Import มาอีกแล้วนะครับ ก็ส่วนตัวมองว่าค่อนข้างสวยนะ เสียดายมีเอฟเฟกต์ก็คือจะดีมาก จะแบบแหลมเฟี้ยวเคี้ยว2ก้อนเลย เข้าๆมานี้กันนะครับ ชอบอะไรด้วยช่วยกดแชร์ กด subscribe จะเป็นแรงใจคนทำคลิปไหมครับ ช่วงนี้ป่วยนะครับ อาจจะลงคลิป late บ้าง แต่คงไม่ลง late หรอก น่าจะตรงต่อเวลา ก็แล้วเจอกันเจนี่ปัตตานี อ้าว ลืมเปลี่ยน splash art โอเค น้องน่ารักมาก แต่เสียงผมห้อยแล้วตอนเนี้ย